สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมปุญญากาโมนะครับผมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นนี้คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ผมอ่าประธานในการจัดสร้างนะครับ สมเด็จ ธงชัยนะครับอ่าประธานในการดำเนินการ นะครับ เป็นอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับอ่าการันตีโดยอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ รุ่นนี้นะถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามและทรงคุณค่านะครับ แล้วก็วาระดีนะครับ เป็นวาระที่หลวงปู่พัดนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับอ่าจากพระครูเป็นพระราชนะครับ ผมอ่า ผมจะมาแบ่งปันนะครับสำหรับชุดนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะครับสำหรับชุดนำฤกษ์นะจะมีเสมาปัจฉลุนะครับ ลงยานะครับจัดสร้างอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าชุดนะครับอ่า ในหนึ่งลังก็จะมีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับอ่าส่วนรายการที่สองจะเป็นเสมาปัจฉลุไม่ลงยานะครับจัดสร้างสองร้อยหกสิบชุดนะครับอ่าส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับครึ่งองค์นะครับจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุดนะครับ อ่ารายการที่สี่นะครับเป็น เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับอ่าไม่ลงยาครับจัดสร้างแค่หกสิบชุดนะครับชุดนี้คือเป็นชุดทองคำนะครับอ่าในหนึ่งลังก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมสำหรับ ชุดนี้นะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับเป็น ชุดเหรียญครึ่งองค์นะครับเป็นรูปไข่ครึ่งองค์นะครับอยู่ในชุดของทองคำนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับผมส่วนเสมาผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับผมอ่าของยังมาไม่ถึงนะครับมาถึงแค่บางส่วนนะครับอ่ะสำหรับรายการต่อไปนะผมคัดแต่เด็ดๆมาให้พี่ๆได้ชมกันแล้วอ่ะไปชมกันเลยครับผม อ่าเรามาดูกล่องเลยนะครับพี่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เสมาหรือเป็นพิมพ์ไข่ครึ่งองค์นะก็จะใช้กล่องแบบเดียวกันเลยนะครับกล่องนี้นะครับสีฟ้านะครับอ่า นี่รูปแบบกล่องอย่างนี้นะครับพิจารณาให้ดีนะผมว่าอนาคตข้างหน้านี่คือ เจ๊แน่นอนนะผมสำหรับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่หลวงปู่พัดนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับรุ่นนี้คือผมว่าจะเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทรงคุณค่าในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมคัดมาสองสีนะครับหลักๆนะครับเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับเป็นสีแดงแล้วก็สีส้มนะครับถ้าไหนชอบรายการไหนนะครับ เรียกโค้ดแบบไหนก็แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะมาดูเหรียญแรกนะเป็นยาแดงนะผมอ่านี่ นี่นะครับรับประกันจมูกสวยทุกเหรียญนะพี่เนาะอ่าพิจารณาตามนี้เลยนะครับนี่ เลขโค้ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเหรียญแรกนะครับนี่ข้างหลังเป็น พัดยศนะครับเขาจะลงยาทุกรายการนะครับนี่คือเป็นเนื้อเดียวทั้งหมดนะพี่เนาะอ่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ หน้ากากผิวลุ้งนะครับอ่ะนี่ ที่หนึ่งนะครับ อ่าเหรียญที่สองนะครับ นี่เลขโค้ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับนี่ งดงามนะครับงานกุยพื้นงานหน้ากากนะครับ นี่ลงหลังพัดยศเหมือนกันหมดนะครับนี่ อ่าต่อไปนะครับ พิจารณาตามนี้นะครับ ยาแดงผมเหลือไม่มากนะครับท่านไหนทักมาก่อนได้ก่อนนะครับเลขโค้ด ห้าหนึ่งสามนะครับเหรียญนี้นะอ่านี่ หลังพัดยศลงยาหลังพัดยศทั้งหมดนะครับพี่ๆเนาะอ่ะมาดูเหรียญต่อไปนะครับ นี่ หนึ่งหกสองสองนะครับนี่ยาแดงนะครับหนึ่งหกสองสองนะครับนี่ หลังพัดยศนะครับ งานสวยครับพี่ๆรุ่นนี้นะครับ วาระดีในการจัดสร้างดีด้วยนะครับอ่าต่อไปนะครับ สามสี่เก้านะครับเหรียญนี้เนาะโอ้โห นี่ครับงามอย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่าลงหลังพัดยศหมดนะผมจะไม่แกะออกจากซีลนะครับกลัวอากาศเข้านะครับพี่ๆเนาะอันนี้ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญสุดท้ายสำหรับยาแดงนะครับนี่ สี่สามหกนะครับนี่สวยๆทุกเหรียญเลยนะครับพี่เนาะนี่ ลงยาหลังพัดยศแบบนี้นะครับอ่ะมาดูต่อไปนะครับจะเป็นยาส้มนะครับยาส้มตอนนี้เหลืออยู่สิบสองเหรียญนะครับอ่ามาดูเหรียญแรกเลยนะครับ เลขโค้ดหนึ่งสามห้านะครับนี่ยาส้มนะครับนี่ ร้อนแรงทีเดียวนะครับทุกวันนี้ได้รับความนิยมมากเลยครับสำหรับยาส้มนะแต่ก่อนจะเป็นยาเขียวนะทุกวันนี้ เล่นหากันยาส้มนี่คือแรงมากเลยนะครับอ่านี่ นี่นะครับลงหลังพัดยศนะมีแต่เนื้ออัลปาก้านะสำหรับชุดนำฤกษ์นะ อ่า มาต่อไปเลยครับผม หนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะครับนี่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ยาส้มครับพี่นี่ หลังพัดยศแบบนี้นะครับ งดงามมากครับพี่นะอ่ะต่อไปนะครับ เหรียญที่สามนะครับนี่ เลขโค้ดเก้าสามศูนย์นะครับนี่ สวยงามทุกรายการนะครับนี่ นี่นะครับ อ่าต่อไปเลยครับผมไล่ตามนี้เลยนะครับถ้าไหนชอบรายการไหนก็ทักมาแล้วกันนะครับนี่ โอ้โห นี่นะครับทักมาก่อนได้เลขโค้ดสวยนะครับอ่า ต่อไปเลยครับไปแบบเร็วๆสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปเพิ่มให้นะครับนี่ หนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับ สวยทุกเหรียญแน่นอนครับพี่ๆสวยทุกเหรียญแน่นอน อ่าต่อไปนะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับนี่ หนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ห้าเก้าเจ็ดนะครับห้าเก้าเจ็ดนะครับต่อไป นี่นะครับผม อ่ะมาดูต่อไปเลยครับพี่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับรายการนี้โอ้ สวยมากนะครับแกะบล็อกได้สวยมากเลยนะครับรุ่นนี้ อ่าต่อไปนะครับ นี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามนะครับ นะครับนี่งดงามนะครับพี่ๆ อ่าต่อไปครับผม หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับนี่ ต่อไปครับผม หนึ่งศูนย์หกหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์หกหนึ่งนะครับจมูกร้อยทุกเหรียญนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจมูกนะครับงานสวยทุกเหรียญอยู่แล้วครับรุ่นนี้ อ่ะมาต่อไป เก้า เจ็ดเก้านะครับโอ้โหโคตรสวยนะเหรียญนี้ นี่นะครับผมอ่ะตามนี้เลยครับสำหรับยาส้มนะอ่าส่วนเสมานะครับนี่เสมานะครับอยู่ในรายการที่หนึ่งนะครับนี่ ชุดนี้จะอยู่ในรายการที่หนึ่งนะพี่ๆนี่ นี่ชุดนี้ผมอยู่ในรายการที่หนึ่งนะ อ่าสำหรับท่านไหนสนใจรายการนี้ผมมีอีกยี่สิบเหรียญนะครับแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะครับ อ่าถ้าไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากเงินนะสำหรับรายการนี้สวยนะครับผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับนี่ รายการที่นิยมมากเลยนะครับลองจากเนื้อบนบนนะอ่าเนื้อก็เนื้อแม่ล่างครับเนื้ออัลปาก้าหน้ากากเงินนะครับนี่ ลองจากรายการบนบนที่เขาเล่นกันก็รายการนี้นะครับรายการที่สิบสามนะครับของเสมาปัจฉลุลงยานะครับจะอยู่ในชุดทองคำรายการที่หนึ่งนะพี่พี่นะอ่าสำหรับรายการนี้นะครับนี่ สวยงดงามมากถ้าใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรขึ้นมาได้เลยนะครับผมเนาะอ่า อ่าส่วนสีที่ว่าผมมันเหลือนะครับนี่นะครับเหลือสามสีนะจะเหลือสีชมพูสีเขียวแล้วก็เป็นสีฟ้าประจำวันเกิดหลวงปู่นะครับอ่าเหลือสามเหรียญนะถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับอ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะทำให้ดูนะจะเป็น ให้พิจารณาเหรียญแบบนี้นะอ่าคลิปต่อไปเดี๋ยวถ้าของมาถึงนี่ผมจะทำให้ดูทีนะครับสำหรับอัลปาก้ารายการนี้นะครับผมเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามและรับชมนะสำหรับใครสนใจรายการไหนก็ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรเข้ามาสำหรับคลิปนี้รวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกท่านสวัสดีครับ